สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กจะพามาทำกับข้าวอีกเช่นเคยนะคะ เมนูแรกของวันนี้ก็คือผัดกะเพราหมูสับค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กจะมาเก็บใบกะเพราก่อนนะคะ ใบกะเพราที่สวนป้าเนาะเยอะแยะเลยค่ะ มันเกิดขึ้นเต็มเลยค่ะ ต้นเล็กๆเต็มเลยค่ะเนี่ยเต็มเลย ยิ่งมันโดนฝนมันยิ่งเกิดขึ้นเยอะนะคะ ต้นกะเพราอะค่ะ พอได้ใบกะเพรามาแล้วเราก็มาทำการผัดเลยค่ะ ตัวเล็กใส่พริกแค่ 2 เม็ดนะคะ กับกระเทียมค่ะตำเสร็จก็เอามาผัดเลยเนาะนี่ค่ะ หน้าตาแม่ครัวของเราค่ะ ผัดลงไปเลยค่ะ ใส่หมูสับลงไปแล้วก็ผัดเลยนะคะ ว่าไปตัวเล็กมีเรื่องอยากจะถามนะคะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยตอบตัวเล็กหน่อยนะคะ คือว่าตัวเล็กมีอาการเหมือนกับว่ามึนๆเซเซเหมือนอยู่ในคลื่นทะเลตลอดเวลาเลยอะค่ะ มันเกิดจากอะไรคะ ใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะคะ จะว่าเวียนหัวมันก็ไม่เหมือนเวียนหัวนะคะ มันเหมือนว่าเราอยู่ในคลื่นทะเลอะค่ะ ยืนตรงๆก็เหมือนมันเซเซ แต่ที่จริงมันไม่ได้เซนะคะ แต่ความรู้สึกเราอะมันเหมือนมึนๆงงๆยังไงแปลกๆค่ะ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเลยค่ะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรหรือว่าเราเป็นโรคอะไรใครรู้ช่วยตอบตัวเล็กหน่อยนะคะ อยากรู้จริงๆเลยค่ะ อาการเหมือนอยู่ในเรือตลอดเวลาเลยค่ะคงเคงเคงเคงยังไงก็ไม่รู้ค่ะ อธิบายไม่ถูกเนาะแต่ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ โหพูดถึงกับข้าวก็พูดนอกเรื่องไปซะเยอะละ จนผัดกะเพราเราเริ่มสุกแล้วค่ะ โหผัดกะเพราของตัวเล็กหอมหอมนี่ค่ะสุกแล้วค่ะ อร่อยด้วยนะคะ เมนูที่2ก็คือผัดผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งจากนาเลยนะคะเนี่ย มีแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เลยเอามาผัดกินซะเลย ผักบุ้งกรอบๆปลอดสารพิษค่ะ เชฟตัวเล็กทำอาหารอร่อยอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบทำกับข้าวมากๆเลยค่ะ ชอบทำกับข้าวให้คนอื่นกินนะคะ รู้สึกว่ามันมีความสุขดีค่ะ เวลาเห็นหน้าตาคนกินเนาะ ผัดผักบุ้งของตัวเล็กก็เสร็จไปแล้วนะคะ เมนูที่3ก็คือทอดปลาแห้งค่ะนี่ค่ะ เมนูต่อไปก็คือทอดลูกชิ้นนะคะ วันนี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็จะพาเด็กๆไปตัดผมนะคะ ตัดผมทรงนักเรียนนะคะ เพราะว่าผมยาวกันแล้วค่ะ หัวละ10 บาทนะคะ ตัดผมอะค่ะ ไม่แพงเลยค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วเนาะต้องไปโรงเรียนแล้วก็เลยพามาตัดผมซะหน่อยค่ะ มันจะได้ดูน่ารักค่ะ เป็นเด็กน้อยต้องตัดผมทรงนักเรียนนะคะ มันน่ารักดีค่ะ ตัดผมเสร็จแล้วก็แวะซื้อขนมกลับมากินที่บ้านนะคะ นี่ค่ะน้องนาทีกับพี่ตะวันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ